ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
แต่เดี๋ยว
โอเค
ตีแรงไอ้เหี้ย
เป็นลิเกจริงจัง
ผมน้ำหน้า
พี่แหลม นพดลลืมไปเลยว่าถ้าจะมาชมการเชือดเนื้อของเมืองมอญเขาห้ามพกอาวุธติดตัวมาพี่
อ่ะ
แล้วเราเตรียมมาสองคนพี่หล่อไม่เตรียมมาเลยไง
และ เฮียเอ้ย ของมึงอะของมึงอาวุธอะ
ตอนไปแล้ว
อันนี้ฝากด้วยฝากด้วย ฝากฝากมาก่อน
ผ่านด้วย ไปซ่อน
เฮ้ย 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 บัง บัง
อารมณ์เขาสิมึงจะไปยืนบังเขาทำไมล่ะ
เฮ้ย บัง บัง
อ๋อหลบเขานู่นเขาถ่ายทอดสดอยู่นู่น พ่อผมเป็นช่างกล้องครับ
เฮ้ย เฮ้ย บังบอกว่าบังบังว่าบัง
นายนายมานี่หน่อยชินายยืนตรงไหนตรงไหนกันบ้างมึงจะดูสตรีนอะไรกัน
ไม่ใช่ฉันบอกว่าบังนะมานี่
อ๋อเรียกดิฉันเอง
เอาเป็นคนอินเดียไม่ใช่เหรอ
เป็นคนอิตาเลีย
อ๋ออิตาเลีย
ใช่แล้วจะนายจ้ะ
เป็นบังเป็นบังถูกแล้วไงอันนี้มาจากไหนกันเนี่ย
มาจากประเทศอาหรับจะนาย
อาหรับ อาหรับแล้วมาไงอ่ะ
ก็พออาหรับรับปุ๊บก็หนีมาเลย
อ๋ออาหรับหนีมาเลยป้าเป็นห่วงไหม
กันเล่นเฟซบุ๊กคุยกัน
แม่คิดถึงบ้างเปล่า
วีโอคอหา
พ่อละพ่อตายยังพ่อเป็นไงบ้าง
พอพอพอยังอยู่ยังไม่เสียทำไมรู้ว่าตาย
เอากูถามดูถามดู
ยังอยู่ยังอยู่วัดใหม่พ่อพ่อมึงอะ
เออเออ เออเล่นในเรื่องให้ดีก็ไอ้เหี้ย
จริงไม่ได้เลยเจีย น้าละน้าเป็นไงบ้าง
อยู่อยู่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเพื่อนฉันเลย
อ๋อเป็นเพื่อนนะ
เออคุยคุยกับเขามั้ง
สวัสดีครับ
สลามสลามนะจ๊ะนาย
นี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อีนี่ฉันเป็นคนทุกที่นะจ๊ะนาย
ไม่ใช่ถามว่าเป็นคนทุกที่คือเป็นคนมาจากประเทศไหน
อีนี่ฉันมาจากประเทศอินเดียมาจากเมืองบอมเบย์นะจ๊ะนาย
ออกมาจากเมืองบอมเบย์
ใช่นะจ๊ะนาย
แล้วคุณมีชื่อว่าอะไร
เอออีนี่ฉันมีชื่อว่าราเมนนะจ๊ะนาย
ชื่อราเมศ
ใช่นะจ๊ะนาย
โอ้เดินทางมาไกลสินะ
ก็เดินทางมาไกลนะจ๊ะนายจ๋าอีนี่ฉันมาจากอินเดีย
เออ มึงมีปัญหาอะไรกับคอหรือเปล่า
อีนี่ฉันเป็นคนอินเดียคอต้องคอนะจ๊ะนายใส่หน้า
อ๋อคนนี้ ต้องโยกต้องโยก
ใช่นะจ๊ะนาย
แล้วมากันกี่คนเนี่ย
มากันสามคนนะจ๊ะนาย
เฮ้ยคนนี้ยังไม่ได้คุยเลยเรียกมาคุยหน่อย
ไอ้นี่เพื่อนฉันอีกคนนึงนะจ๊ะนาย
เพื่อนนะ
ไป
โอ้แล้วอาวุธอยู่ไอ้นี่คนเดียวเลยครับ
สวัสดี
อิลิติ
มึงบ้าเนี่ยมึงขำตัวเองเนี่ยสวัสดี
อารากตะ
อะไรคืออารากาตา
จับมือเพื่อน
อ๋ออารากาตา
อารากตะ
อารากาตา
อารากติ
อะไรแก อะไรอารากาติ
รักเพื่อนเหนือหัว
โอ้ยสุดยอด
อารากตะ
จับมือเพื่อน
อารากติ
รักเพื่อนเหนือหัว
อารากตูด
แน่ อะไรเนี่ยอารากาตูนเนี่ย
อ้าวเพื่อนเข้าห้องน้ำเสร็จเพื่อนก็เช็ดตูดให้ด้วย
ไม่ต้องกูล้างกูเองได้
อ๋อ
ชื่ออะไรเนี่ย
อ๋ออีนี่ฉันมีชื่อว่าลามก
ทะลึ่ง
ลามกสิ
ลามกสิง มาจากเมืองอะไร
อ๋ออีนี่ฉันมาจากเมืองบอมไบ
มาจากบอมไบ
ใช่
แล้วมาอยู่ตรงไหนในบอมไบเนี่ย
อยู่ใกล้ๆกับบอมเบย์เนี่ย ไปยืนตะไคร่
อ๋ออยู่ใกล้ๆกับบอมเบย์
จ้า
เออแล้วมาทำอะไรเนี่ย
อ๋ออีนี้ฉันมาขายของ
มาขายของเหรอ
ใช่
ขายอะไรเดี๋ยวช่วยซื้อ
ขายยีประดับมกบกประดับเพชร
แหม ทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่ง
ทะลึ่งเนี่ยมึงขายอะไรล่ะ
ขายยีประดับมกบกประดับเพชร
เนี่ย หยาบคาย
ไม่อยากขาย
ก็พูดช้าๆดิจะฟังรู้เรื่อง
อีนี้นะฉันบอกว่าฉันน่ะมาขายของ
เออ
ขายหีบประดับมุกกระปุกประดับเพชร
อืม
แต่คนอินเดียเนี่ยเขาเป็นคนลิ้นอ่อนและจะเป็นที่ประดับมกบกประดับเพชร
ก็พูดช้าๆจะได้ฟังรู้เรื่อง
ไม่ได้ละคนอินเดียก็พูดไว
อ๋อ
เพราะว่าคำเขาเยอะ
โอ้สุดยอดเลยคนอินเดีย
จ้า
นี่อยากรู้มากเลยค่าเงินของอินเดียเนี่ย
อ๋อค่าเงินอินเดียมัน
เออประเทศฉันนี่เขาเรียกเป็นบาทประเทศคุณเขาเรียกอะไร
เอ่อรูปี
หนึ่งรูปี
หนึ่งรูปีเท่ากับสิบสองรูเดือน
อุ้ยแล้วถ้าหนึ่งรูเดือนน่ะ
อ่าเท่ากับสามสิบรูวัน
แล้วถ้าหนึ่งรูวันน่ะ
แล้วเท่ากับสี่รูป้า
แล้วสี่รูป้า
เท่ากับห้ารูกูนี่ไง ถามเยอะแยะ
ก็อยากรู้แค่นั้นเอง
น้ำขานน้ำขาน
เออชอบจังเลยเนี่ยมีอะไรให้ช่วยเหลือบอกนะ
โอ้ จ้าไอ้นี่เออจ้าถ้างั้นก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นการรบกวนก็อยากจนเธอมารักกัน
อ่ะ มึงร้องเพลงอะไรเนี่ย
อะไรไอ้นี่ฉันมาถามมาหาน้องสาวด้วย
เอามาหาน้องสาวเหรอ
ใช่
เฮ้ยน้องสาวหายเหรอ
เออใช่น้องสาวของฉันเนี่ยได้ข่าวว่ามามาทำงานอยู่ที่ประเทศของท่าน
ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
เออมาขายมาขายของ
ขายอะไรอ่ะ
ขายพรหม
อ๋อพอผมเช็ดเท้าอะไรเงี้ย
พรหมจารี
เออ
เห็นบ้างไหม
น้องเป็นกะหรี่เหรอ
เฮ้ย อย่าโปรโมทน้องดัง
กูถามดูกูไม่รู้
ไม่ใช่
ฟาบาทเคยไปใช้บริการผมเปล่า
ก็ดูแผลเขาเลยนะไปแล้วไปจ่ายเงินเขา
เคย ไม่ใช่ไม่ใช่นี่หมากัดหน้า ไปเลี้ยงหมาอ๋อมามาขายของ
จ้า
มาหาน้องด้วย
อ่าฮะ
โอเคแล้วนี่จะชมการเชือดเนื้อไหมเนี่ย
อ่าชมชม
เข้าชมการเชือดเนื้อฉันให้เข้าได้แต่มีข้อแม้ต้องตรวจอาวุธใครมีอาวุธหัวขาด
เอาเอาของมึงไป
ตามแกเฮ้ยทีละคนดิ
ไป
อย่ามายุ่ง
เอาของมึงไป
เอ้ยไว้ที่มึงกันเลย
เอาของมึงไป
ไว้ที่มึงเลย
ไอ้เจ้เลยหูเลยหูกูอีกเอาของมึงไป
ไปไปไม่มี
ถ้าเกิดโดนจับได้มันก็รับๆไปคนเดียวก่อนหรือเปล่า
มึงนี่รักกูจริงๆ
เอาไม่ใช่แล้วแอบมาช่วยพระแก้วฟ้า
จะเข้าปะเนี่ย มึงคุยอะไรกันเนี่ยกางแขนออก อย่ามีพิรุธ
มันต้องตรวจถึงขนาดนี้เดี๋ยวเลย
มองตามไงถ้ามีของซ่อนอยู่ทำไงอ่ะเจ้ากูตายขึ้นมาทำไงอย่าอย่าหลบสายตาด้วยอย่าเข้าว่าเอาอย่าเถียง
กูไม่เข้าได้มาเจอไอ้จังไรนี่เหลือเกิน ผมไม่ไหวอ่ะ
เอาข้าวไปด้วย
เด้ มึงจะเข้าเปล่าไม่ยิ้มไม่แน่หน้าซื่อๆเศร้าๆเนี่ยเอาแขนออก
มึงคิดอะไรกูหรือเปล่าไอ้เบล มันแลบลิ้นแล้ว
กางตรงนี้นะ กางแขนออก แล้วเนี่ย พูดจะเถียงจะพูดอ่ะ
ลิ้นเป็นส้นตีนเลยอ่ะ
กางแขนออก จะเข้าเปล่ามึงช้างไหมเนี่ย
ตรวจโอ้โห
มึงนี่เหี้ยจริงๆ
กูทำอะไรผิด เอ้าให้กูตรวจแก้ว มานี่ มากางแขน ต้องมองตามด้วยมีพิรุธเปล่า
ยัง ไม่ชอบ
กางแขน เร็วดิ
อืมไม่เอา
เดี๋ยวกูตัดเสื้อเพชรให้
อืมไม่ต้องกูมีตังค์
น้อง
ไอ้นี่สายเปย์เนี่ยเลย
พี่หมดทุกตัว
เป็นยวนเหรอ
นะ
โอ้เมตาโบย
อะไรเนี่ย
เออฮะ
อะไร
เอ้าภาษาไง
อ๋อมีภาษาร้องด้วย
มีจ้ะ
ขอฟัง
อิตามลาตาโน อินโมนยาเอจาโรเอมามาเอเจโกโอ้ย
มึงก็ไปของมึงได้อะ
ได้